ก็ได้
ครับสามตัวเลยนะพ่อเนาะ
อันที่ คลิปพ่อจ้อยออกไปก่อนนี่
ครับ
ผู้ลางคนนี่ก็ ลูบหน้าลูบหลังอย่าลูบหน้าลูบหลังครับ เลขพ่อจ้อยนี่ให้ซื้อแค่3คู่เท่านั้นครับ
อืม
คลิปแรกพ่อจ้อยออกไปนี่16กับ95 95เนี่ยซื้อล่างอย่างเดียวครับ พ่อจ้อยบอกว่าให้ซื้อล่างอย่างเดียว บ่ต้องเหลียวขึ้นบ่ต้องมาเหลียวเบิ่งพ่อจ้อยครับซื้อได้ซื้อไปครับ
ครับ
อืม
อย่ามานั่นจะพ่อจ้อยอย่ามาซองกระถุงกระเที่ยวพ่อจ้อยครับ
ถุงกระเที่ยว
<laughs>
ถุงกระเที่ยวเลี้ยงยี่ใสถามหาเรื่อยครับ
อืม
อย่าถามครับ
ถามหาอย่างพ่อ
ถามหาเฮ็ดหยังพ่อ
จักแกถุงกระเที่ยวอยู่นั่นจักมันมีหยังครับ
มีเงิน
แนวอันใส่เงินว่าติ
เสียอ่อนพ่อจ้อยเพราะว่า
เออ
เอาพ่อจ้อยบอกไปแล้วก็คือว่าพากันเอาล่ะ
ครับ
ก็เอาทำไม
เออ
ก็ยังบ่ให้ซื้อหลายไม่ให้ซื้อแค่ เมื่อนี้พ่อจ้อยก็ เน็กให้ก็คือ50 แล้วก็16แล้วก็95เท่านั้น
ครับ
อืม
เอา
เน็กๆให้เลย
นิ่งๆเลยนี่นิ่งๆเลยนี่
ยิง
95นี่ก็เป็น
<laughs>
95นี่ก็เป็นล่างครับ
เออ
อืม
อย่าสิให้พ่อจ้อยเว้าเถอะว่านอนก้อยหัวก้อยหางนี่แหละพ่อจ้อยออกมาจากหันล่ะ
เออ
อืม
นี่ล่ะพ่อจ้อยว่าเป็นเลขล่างล้านเปอร์เซ็นต์ มันนอนเลย
ครับ
อืม
นี่ล่ะ เพราะว่าพ่อจ้อยก็ต้องเสียความฝันที่เขาให้มา เป็นคนขอมครับเป็นคนขอมเป็นภาษาเท่าที่สุดครับ
อืม
อืม
ในกลุ่มคนขอมครับ
คนผอมผู้ชาย
ครับ คนขอมนะครับ
ครับ งวดก้อนนั้นมันใหญ่เป็นคนขอมครับ
บ่แม่นภูมิอยู่นี่บ่เพิ่นเอิ้นท่มบ่พ่อ
อยู่นี่แหละครับอยู่ท่มนี่แหละครับนี่ลงไปนี่แหละ
ภูมิอยู่นี่เด้นี่
กอดแน่กอดแน่พ่อจ้อยกอดข่อยแน่โอ้ก็ไปกอดได้แขวดำปื้อ
อ่าผู้ใด
<laughs> แขวดำ
เขี้ยวมากี่จ้าหักงวด
เออ
เด้
ก้อนน่ะ
ค่ะ
ว่ากอดโลดกอดโลดข่อยอยากให้เจ้ากอด
ผู้สาวบ่ ผู้สาว
ก็ผู้เฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่า
คนความนะ โอ้ยเดี๋ยวไปน้ำหมากย่อยพี่ผู้ใดสิกันนั่นโอ้ยเดี๋ยวตรวจเรา
ผู้สาว อันผู้สาวนี่บ่บอกงาน
ผู้สาวบ่บอกง่ายแล้วอัน พอดีก็เลยว่าเรามาแล้วก็ไปกอดไปหอมเราก็น่าว่า
อืม
อืม
ให้เราดีใจว่าซั่นเราหัวยุ่มๆนะพ่อจ้อยหอม
เออ
พ่อจ้อยก็ว่ากอดนี่มันเป็น8 8 9ครับครับ
ครับ
อืมกอด
89
บ้านนี้ FC ว่า99เพิ่นว่า
ผู้เฒ่า
อ้าว99จังได๋ซั่นดอก นั่นล่ะผู้ลางคนก็ไปนัก99พุ่นหลาย
อืม
งวดพุ่นนึงหั่น
อืม
99นะ
พ่อจ้อยว่า89ปานใดก็ยังว่าบ่ว่าบ่ไปนำกันอยู่ นี่ล่ะพ่อจ้อยตีเลขตีง่ายๆครับมันอยู่มอๆดอกเลขนี่ระวังเลข N16 สิออกเด้อ
แม่นอยู่พ่อ
อืม
ระวังเลข N16 สิ
ไปยิงนะพ่อเนาะ
มักนำอยู่พ่อตัวนี้นะ
ออก ระวังเลข N16 สิออก16เขาก็ว่า16อยู่แล้ว N16
อืม
ปืนมันก็เป็น8เท่านั้น
816เด้อ
816เป็นที่มาของ 816
คันพ่อจ้อยสิตีไปพุ่นก็สิไป02เป็น80ไปอีกยากอีก
<laughs> หลายอีก
หลายอีกเป็นว่าอ้วนบางห้ามึงห้าหัวล้านมึงก็ปล่อยหลายแบบจะว่าอีกยากอีก
บ่ตีเอาซ้ำนี่แล้วติ <laughs>
ผู้ใดปล่อยก็ได้ดอกปัจจุบัน
เออ
เออ
<laughs>
ขี้ข้านเว้ากับคน บ่บันแกงกระดูกก็คือเก่า
เออ
จักเสียเฮาเว้าจังได
พ่อไปเอามาจากไหน
เป็นความฝันเนาะพ่อเนาะความฝันเนาะ
เป็นความฝัน
ไปเอามาจากไหนปากกาโบราณ
คันอยากเบิ่งพ่อจ้อยก็เบิ่งไปเบิ่งไอ้แค่ความสนุกก็ได้สนุกสนานก็ได้
ความบันเทิงพ่อ
บ่ต้องไปซีเรียสครับว่ามันยุ่ง
อืม
บ่ต้องไปซีเรียส ก็อยู่ไปครับอยู่ไป
มาจังตามเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งพ่อจ้อยไปครับเบิ่งพ่อจ้อยเอาเงินครับ
เออ
เบิ่งพ่อจ้อยเอาเงิน
บ่ต้องไปเสียพ่อจ้อยดอกพ่อจ้อยเป็นคนรวยๆเลย
เออ
บอกเลขจังไดก็บอกไปโลด
จะปล่อยจนกว่าจะออกเนาะพ่อเนาะ
ก็สร้างพ่อจ้อยเถอะ
นั่งเบิ่งพ่อจ้อยนับเงินติ
แม่นครับ เดี๋ยวพ่อจ้อยก็เอาเงินให้เบิ่งจังซี่ก็โอ้ยอยากถือเลขคือพ่อจ้อยว่าซั่นจักสบานได้สิซื้อจักปีได้สิซื้อนำพ่อจ้อยครับ คนผู้จังซั่นครับ เบิ่งซื่อๆครับ
เบิ่งซื่อๆว่าแต่
แต่ว่างวดนี้สิเอาคักๆเพิ่นว่า บ่คักจักเทื่อ6งวดนี่งวดที่7แล้วนี่
โอ
พ่อจ้อยฟังว่าสิเอาคักๆนี่
้ ครับ
อืม
ฟาดมันคือพ่อใหญ่จ้อยนี่โลดเฮาบ่ตายเขาก็ตายเท่านั้นละ
<laughs>
มีอะไรก็ซื้อซ้ำนั่นตัว ผู้ลางคนอยากได้หลายคือหยังนี่นี่เงินแต่ผู้เฒ่าซื้อแค่600นึงมันสิได้หลายเนาะ
ครับ
เงิน600เขาก็ซื้อ300ซั่นตัว
อืม
ซุ่มนึงก็เอาไว้จะซื้อปลากระป๋องปลาทูสู้หลานกินซั่นตัว
แม่นอยู่พ่อ
เขาก็จะไปซื้อเบิดซั่นตัว คันอยากได้หลายมาหาพ่อจ้อย
เออ
ซุ่มไม่ห้างนั่งใหม่มา
นั่นไม่ห่างนั่งไม้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วแม่ห่างนางใหม่เนี่ย
มาหาพ่อจ้อย
ทางฝุ่นแนมแบบ
คือมีผู้นับเงินซอยล่ะคือแม่
<laughs>
<laughs> มาหาพ่อจ้อย
ห่างนั่งไม้
เออ
คันอยากได้หลาย
อืม
อันแนวว่าแต่สิมาอยู่บ่เศร้าตัวอยู่บ่เศร้าเทีย มาครับมา
อืม
บ่เป็นหยัง มาก็สิตำบักหุ่งคือกินเท่านั้นละ
เนาะ มาลงปลานะพ่อเนาะ
กิ
มาลงปลา
ไกลกะหลาย
นตำบักหุ่งต้มไก่แล้วก็ปิ้งปลาก็พอแล้วล่ะซ้ำนั่น
ยามใดสิลงปลา อืม
อืม
มาเล่นน้ำพ่อจ้อยน่ะ
ครับ
มาหลายๆรถย่ำนี่ ปลาก็เริ่มมือขวานลงขวานลงแล้ว
เออปลาตัวใหญ่ล่ะบ่พ่อ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วรับรองว่าเอาขึ้นสองสามตัวนี่
เริ่มใหญ่แล้ว อืม
กินบ่เบิดดอก ว่าฝันว่าตัวไหนเนาะหมอนี่เนาะ
มาฝันแหม
เบ้
หมาฝันวะเนี่ย
ยหมานอนฝันเบิ่งแม่พุ่น
โอ้
โอ้
น่ะ
ใครล่ะ
แม่นบ่แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
กล้องข่อย
เออท่วงพ่อจ้อยคักแล้วบัดนี้
ขนาดหมายังฝันนะพ่อเนาะ
นอนฝันแหม
ฝันว่าได้กินต้มปลาบ่นี่บักหลากินต้มปลาติลูก
ตู้หัวล้านบอกว่าสิ
มันนอนหัวขวัญแม่พ่อมันนอนละมือหัวหล่อไหม
เมื่อกี้มันนอนหัวฝัน
เออ
อื้ออื้ออื้อว่าซั่น
คือมันถือแล้วก็บ่จัก
อึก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 อยู่เนาะ
ว่ามันเสียงทางใดอื้อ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 นะ
เสียงหมาละเมอ
แกนอนอยู่หันแก
ละเมอ
อืม
ฝันหลด
อื
ว่า
ม
แกไปนอนอยู่หันแกฝันทุกนั่น
ฝันเราก็สิอื้ออื้ออื้อจังซี่บ่พ่อ
คือกันนี่แหละ
อืมสร้าง
ตู้เฮฮามากกับทายออก
แต่ว่าห้องจังซี่เนี่ย
โอ้บ่เคยพ้อ
หมายังฝันนะครับผม
อื้ออื้ออื้อเนี่ย
หมาฝันแหม
แม่น
อืม
คือพ่อจ้อยก็บ่มีหยังดอกที่สิให้
ตั้งหัวขวนพ่อจ้อยบ่น้อนี่
FC ปีใหม่
ครับผม
ค่ะ
ก็คือพ่อจ้อยนี่สิอวยพรให้ FC ของพ่อจ้อยนี่ให้อยู่ดีมีแห้ง ทุกคนผู้เพิ่นดีนำพ่อจ้อยนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ผู้บ่ดีผู้ปล่อยพ่อจ้อยดูๆก็ให้มีความสุขความเจริญครับ
<laughs> เป็นกำลังใจแสดงว่าเขาเบิ่งอยู่
เป็นกำลังใจ พ่อจ้อยให้กำลังใจเบิดผู้บ่ปล่อยพ่อจ้อยก็ให้มีความสุขความเจริญหลายๆให้เงินค้ำไหลมาเทมาครับ
ครับ
นับเป๊ะๆคือพ่อจ้อยนี่ครับ
นับเป๊ะๆเลยนะพ่อเนาะ
บ่ต้องนั่นหรอกครับนับทีละหลายๆเลยครับอย่าไปนับทีละหน่อยครับ เอาให้พ่อครับ เฮาสิได้มีความสุขคันเฮามีเงินเฮาสิมีความสุขครับ เนื่องอยากกินลูกชิ้นก็ได้กินครับ
ครับ
อยากกินปลาหมึกจังซี่โลละ200 300กุ้งโลละ200 300 500จังซี่ก็ได้กินครับคันมีเงิน
แม่น แม่นนะพ่อ
คันบ่มีเงินบ่ได้กินครับเลี้ยลิ้นอยู่ซื่อครับ
<laughs>
ไอติมปิ้งลิงปิ้งลิงมากก็บ่ได้กินครับ
เออ
ผู้ลางคนเอาเงินไปซื้อเลขเบิดครับ ลูกเงาเงาเงาอยู่ไอติมมาลูกไข่กินไอติมครับบักกอกลึกใส่เลยปอกป๊อกเลย
เออ
มึงสิกินนี่ยังกระดอกกระเดียแท้ขนาดบ่ทันได้กินครับ
<chuckles>
มึงสิกินนี่ยังกระดอกกระเดียแท้จังซี่
บ่ทันได้กินบ่
พ่อจ้อยนี่เลโตน ซื้อเลขนี่จะให้เลขสิงเฮาครับ
ครับ
อืม
ให้เฮาสิงมันครับ
สิงแบบไหนวะ
<chuckles>
สิงแบบใดให้เฮามีเพดานครับ
เออ
อืม
งวดนี้กูมีเงิน600กูสิซื้อ300กูสิเศร้าปิ้นหลังใส่เลยครับ
อย่า
อืม
พ่อจ้อยบอกจังซั่น
ไปซื้อเรื่อยๆเนาะซื้อเรื่อยๆบ่หลาย
บ่แม่นว่ามี 600ซื้อเบิด600เลยเป็นยังไปเส้นเขาอีก600เลขบ่ถือเคล็ดจังไดครับ
ครับ
อืม
ไม่ได้กินหยังเลย
วันนี้ปล่อยพ่อจ้อยได้บาด
เออ
บาดลง ระบายลมครับ คันเลขพ่อจ้อยบ่ถือปล่อยพ่อจ้อยบาดนี้
อืม
ดึกลงไปครับบาดนี้
<chuckles>
วันขั้นสมพักครับ
มันกันชมฟักเอายกเลขรับอีกจักบาทในพ่อใช้อันเขาส่ง
อันนี้เป็นเลขมีที่มาใช่ไหมพ่อ
อื
เออ
ม
โอ
นี่เลขพ่อจ้อยปล่อยไปถึงสองคลิปนะครับ
้ด่วน จวดจ้าดเลยพี่น้อง
อืม
ด่วนจวดจ้าดเลยค่ะ
เลขมีที่มาของพ่อจ่อยนะครับ
เลขงามงาม เลขสวยค่ะ
อย่าสิลืมเห็นเลขรับมาอย่าสิลืมเลขความฝันพ่อจ้อยเด้อสิขาสี่เกเดเด้อ
เออ
อืม
บอกว่าเสียเด้ว่าติ
อย่าว่าพ่อจ้อยบ่บอกครับอย่าว่าพ่อจ้อยบ่เตียนครับ
งวดที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
งวดที่7ครับงวดนี้
งวดที่7 แล้วบ่ครับ
ครับผมงวดที่ 7ยังบ่ทันพลาดอยู่ครับ
อื ม
ค่ะ
เบิ่งคลิปพ่อจ้อยเลยครับเบิ่งคลิปพ่อจ้อยครับ
อืม
เบิ่งคลิปพ่อจ้อยย้อนหลังได้ครับ
งวดที่7 นะครับผม
ปัจจุบันโอ้ยบักข้างหัวล้านมึงคือคุยแท้งวดที่7ที่8มันจะใส่ <laughs> มึงก็คุยแท้ กูก็เห็นงวดเดียวนึงก็สิว่า
บ่ได้โม้
เออ
กูก็เห็นแต่งวดเบิ่งนึงหันบัดสิว่า
อืม
เบิ่งวันที่ดีๆครับ
อืม
จังค่อยปล่อยพ่อจ้อยได้จังค่อยนั่นพ่อจ้อยคันบ่เบิ่งวันที่นี่บักกอกสับเลยที่อยู่ไกล
อืม
ปอกเลยดิ
อืม
ตาว่าเมินบ่หรอดิ
อยู่ไกลๆเบิ่งเด้ว่า
เออ
เยอะอยากอยู่ใกล้เบิ่งเด้ว่าซุ่มปล่อยดีๆซุ่มไหว้พ่อจ้อยดีๆ
ติ
พ่อจ้อยสิบิดหูเลย เอามันหูแบบ
FC กับพิจารณา
เอากาว่าเลียดแปะออกพุ่นนะ
อืมครับ
มีเขามีรุดสำหรับแนวทาง
แม่นครับ
เอาลงก่อนก็ได้ครับพ่อ
สอบจังตามเนาะค่ะเนาะ